สำหรับพรานที่ชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ในป่า มักจะรู้กันดีในหมู่ของพรานทั่วๆไป ว่าจะไม่มีใครขึ้นไปนั่งบนนั่งห้างเก่า ที่เคยมีคนทำไว้โดยเด็ดขาด เพราะเหมือนมันจะเป็นข้อห้ามที่ปฏิบัติตามๆกันมาเนิ่นนาน จะได้ไม่ไปประสบพบเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆ แปลกๆเข้า ที่ผ่านๆมาก็เคยมีพรานตกห้างตายกันมาแล้ว แต่ก็ยังมีพรานบางคนที่ชอบขึ้นไปใช้นั่งห้างเก่าของคนอื่นที่ทำทิ้งเอาไว้อยู่บ่อยๆ แต่เมื่อไม่เห็นว่าจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหลายๆเกิดขึ้น หลังจากที่ขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างเก่าของคนอื่นอยู่หลายครั้ง ก็เลยยังคงทำแบบนั้นอยู่บ่อยๆ แต่พรานบางคนก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้นั่งห้างเก่าของคนอื่น แต่ก็ต้องเป็นนั่งห้างใหม่ที่ไม่ใช่ว่าห้างเก่าที่ทิ้งร้างเอาไว้ จนแทบจะใช้การไม่ได้ เพราะต่างก็กลัวว่าจะเจอกับอาถรรพ์เหมือนกัน แบบมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเสี่ยง แม้พรานที่มีวิชาอาคม ก็ยังเคยพลาดท่าตกลงมาตายอยู่หลายคน ทิดเติมพรานหนุ่มวัย 30 กว่าๆชอบเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าเพียงคนเดียว กลางป่าลึกจนขึ้นชื่อถึงความกล้าหาญไม่กลัวแม้กระทั่งผีสางเทวดา หรืออาถรรพ์ป่าสัตว์ร้ายใดๆ แม้แต่พรานคนอื่นๆ หรือว่าพรานรุ่นๆเดียวกัน ก็ยังต้องพากันเข้าป่าไปถึงสองคน หากว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ช่วยกันทันท่วงที ไม่เพียงแค่ชอบเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าเพียงคนเดียวเท่านั้น ทิดเติมยังมีประสบการณ์เรื่องนั่งห้างเก่ามาหลายครั้ง ไม่เคยเจออาถรรพ์ไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆใด ๆ ก็เลยไม่คิดว่าจะกลัวคำเตือนใด ๆ ที่ปฏิบัติตามๆกันมา ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีวิชาอาคมอะไรติดตัวเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่ความกล้ากับอาวุธปืนคู่กายเท่านั้น ก็มั่นใจว่าคงจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วหากว่าไม่ประมาท แม้จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างเก่า ก่อนที่ขึ้นไปก็ไม่คิดว่าจะเก่ามากจนไม้ผุพัง แต่ไหนๆที่ขึ้นไปแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนไปหาที่ใหม่ เพราะว่าใกล้จะค่ำเข้าไปเต็มที แต่นั่งอยู่เพียงไม่ถึง2 ทุ่ม ก็มีสัตว์ป่าผ่านเข้ามา รีบคว้าปืนขยับตัวเตรียมจะยิงลงไป แต่ว่านั่งห้างกระดันลั่นกรวบ หักโครม หล่นลงไปทั้งเศษไม้ทั้งคน และปืนที่ติดมือลงไปก็ลั่นโป้งเสียงดังสนั่น นอนแน่นิ่งจุกเสียดอยู่ที่พื้นอยู่ครัวใหญ่ๆ โชคดีที่ไม่ถูกปืนลั่นใส่หรือไม้เสียบเข้าให้ ส่วนแขนและขาก็ยังอยู่ในสภาพ ไม่หักไม่งอไม่เคล็ดขัดยอก สำรวจดูตัวเองจนแน่ใจว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ ก็รีบปีนกลับขึ้นไปใหม่ นั่งพาดอยู่ที่ง่ามไม้ใหญ่ทั้งคืน เพราะว่านั่งห้างเก่าได้พังไปแล้ว มีเพียงแค่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นเพียงคนเดียวที่อยู่ใกล้ๆ สัตว์ป่าก็พากันหนีหายไปหมดไม่โผล่มาให้เห็นอีก ก็เลยไม่ได้สัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียวเสียเวลาเปล่าไปเลย ครั้งต่อมาจึงต้องปีนขึ้นไปสำรวจซะก่อนเพื่อความแน่ใจ คิดว่านี่กระมังที่เป็นข้อห้ามกันนักกันหนาเรื่องอื่นก็คงจะเป็นกุศโลบายให้ต้องทำตามทั้งที่ก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนอกเหนือไปจากนี้และเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วด้วยด้วยความที่ผืนป่านั้นกว้างใหญ่ไพศาลแม้แต่พรานที่อยู่กันมาจนแก่จนเฒ่าก็ยังไปไม่ทั่วถึงทิดเติมก็ชอบเปลี่ยนทิศทางนั่งห้างไปเรื่อยๆเช่นกันเหมือนกับพรานอีกหลายๆคนที่เมื่อสัตว์ป่าเกิดอาการเข็ดขยาดจากเสียงปืนและการล่ามันก็ย่อมต้องหนีไปในที่แห่งใหม่ที่คิดว่าตัวมันเองปลอดภัยแต่พรานก็ยังฉลาดกว่าจนหาล่องรอยตามไปล่ามันได้เรื่อยๆมันก็เลยต้องย้ายตัวเองหนีไปหากินอยู่เรื่อยๆตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่มันจะทำได้และนั่นมันก็เหมือนว่าไปทิศทางไหนของป่าก็จะเจอกับนั่งห้างที่มีพรานทำทิ้งเอาไว้อยู่ทุกๆที่และพรานเติมก็มักจะใช้ประโยชน์จากนั่งห้างเก่าพวกนั้นทุกครั้ง ในช่วงสายๆของวันโกนวันหนึ่งที่พรานส่วนใหญ่นั้นวันโกนวันพระจะไม่เข้าไปล่าสัตว์กันแต่ว่าทิดเติมแกก็ยังแบกปืนเดินเข้าป่าไปไม่หยุดหย่อนหรือว่าละเว้นแม้แต่วันเดียวหลายวันที่แล้วแกเห็นพรานหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเดินลึกเข้าไปในป่าอีกด้านที่อยู่อีกตีนฝั่งเขาที่มองเห็นกันได้จากฝั่งนี้ป่าที่ฝั่งเขาด้านโน้นทิดเติมเคยข้ามไปมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนเวลานั้นสัตว์ป่าถูกล่าจนหนีไปอยู่ที่อื่นหมด ผ่านมานานคงจะไม่ค่อยมีพรานข้ามไปอีกน่าจะลองตามพรานที่เห็นเมื่อวานตามเข้าไปดูคงจะเริ่มมีสัตว์ป่ากลับเข้ามาหากินเหมือนเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้นไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเดินเท้าลัดเลาะข้ามไปจนถึงจนได้ที่เห็นว่าอยู่ไกลๆแต่ก็ใช้เวลาอยู่เกือบ3 ชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะเอาเข้าจริงๆมันห่างออกไปหลายกิโลอยู่มองย้อนกลับไปที่ฝั่งที่เพิ่งจะข้ามมาก็มองเห็นไม่ไกลเดินหาล่องรอยเท้าของสัตว์ป่าและนั่งห้างไปด้วยว่ามีใครหรือว่ามีพรานคนเมื่อหลายวันก่อนมามัดห้างเอาไว้ที่ไหนยิ่งกวาดสายตาไปทั่วก็เหมือนว่าจะยิ่งเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยหรือว่าเสียงร้องใดๆจากสัตว์ป่าเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าน่าจะมีสัตว์ป่าให้ล่าตามที่คิดไว้หรือไม่ ดวงตะวันก็เริ่มจะคล้อยต่ำลงไปเรื่อยๆก็เลยต้องเร่งรีบหาที่พักหรือไม่ก็นั่งห้างให้เร็วที่สุดครั้งนี้อาจจะต้องหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างเองเพราะยิ่งใกล้โพเพก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรจ้องมองอยู่ด้วย ที่เงียบก็คงจะเป็นเพราะว่าสัตว์ป่าอยู่ใกล้ๆนั่นเองมันอาจจะตกใจตอนที่เหยียบย่ำเข้ามาถึงก็เลยได้แต่แอบเฝ้ามองอยู่เพื่อระวังภัย ยังไงก็คงจะต้องมีสัตว์ให้ล่าบ้างคงจะไม่เสียเที่ยวเปล่าหรือไม่รู้ว่าในที่สุดทิดเติมคิดไปเองหรือเปล่าสุดท้ายก็ไปสะดุดสายตาเข้ากับนั่งห้างจนได้ด้วยความดีใจจึงรีบร้อนปีนขึ้นไปทันทีเป็นนั่งห้างเหมือนว่าจะมัดขึ้นมาใหม่เมื่อ 2-3 วันมานี่เองเพราะท่อนไม้ยังดูสดๆอยู่คงจะเป็นพรานเมื่อหลายวันก่อนที่เห็นมามัดทิ้งเอาไว้ ต้องมีสัตว์ป่าให้ล่าแถวๆนี้แน่ เพราะตนเข้ามาถึงแถบๆป่าที่มีนั่งห้างอยู่ ก็เกือบจะมืดค่ำแล้ว ก็เลยมองไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย พอเริ่มมืดก็เริ่มรู้สึกมีความวังเวงและยิ่งเงียบกริบ แต่กับทิดเติมไม่ได้มีความรู้สึกกลัวแม้แต่น้อย ความเงียบมันทำให้มีเสียงดังวิงวิงอยู่ในหู ช่วงทุ่มกว่าๆก็ไม่รู้ว่าเงียบจนหูแว่วไปหรือไม่ คล้ายเหมือนจะมีเสียงของคนพูดอยู่ใกล้ๆหู มองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร สนใจกับการมองหาสัตว์ป่าที่จะผ่านมาให้ยิงซะมากกว่า แต่เสียงแว่วก็ยังคงดังอยู่ไม่หาย จนเริ่มรู้สึกรำคาญ แทนที่จะเป็นเสียงสัตว์ป่า แต่ดันเป็นเสียงเหมือนคน ที่เหมือนว่าจะมีใครมานั่งอยู่ใกล้ๆด้วย ยิ่งเงียบกริบก็ยิ่งหงุดหงิด เพราะไม่เคยเจอกับความเงียบแบบนี้มาก่อน อย่างน้อยก็น่าจะมีเสียงจิ้งหรีดแมลงให้ได้ยินบ้าง สุดท้ายก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาบ้าง เพราะว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้ใกล้เข้ามา รีบคว้าปืนมองหาทิศทางที่มาของเสียงนั่น จนเห็นมีเงาตะคุ่มตะคุ่มลับๆล่อๆอยู่ จะว่าสัตว์ก็ไม่ใช่ จะว่าคนก็ไม่ใช่ เพราะมองไม่ชัด ที่แปลกก็คือ เหมือนจะรู้ว่ามีคนอยู่แถวๆบริเวณนั้น หรืออาจจะเป็นสัตว์ที่แอบซุ่มดูอยู่ เหมือนอย่างที่แกคิดไว้ ลุ้นอยู่ครู่ใหญ่ๆ ให้มันรีบเข้ามาใกล้ๆจะได้ยิงถนัด ก่อนที่มันจะหนีไปซะก่อน ดูมันชั่งใจอยู่นาน สุดท้ายก็เดินออกมาจนได้ กะว่าไม่กี่ก้าวจะได้สับไกทันที แต่ก็ต้องรีบหันปลายกระบอกปืนหนี เพราะว่าร่างที่โผล่ออกมาให้เห็นนั่นมันเป็นร่างคน เดินออกมาจนถึงต้นไม้ที่มัดห้าง ก็ด้อมๆมองๆขึ้นมาด้านบน เห็นชัดๆก็รู้ว่าเป็นตาพรานคนที่เห็นเมื่อหลายวันก่อน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ไม่กลับเข้าหมู่บ้าน และลงไปเดินทำอะไรมืดๆค่ำๆแบบนั้น ทิดเติมก็เลยลองถามลงไป แต่ตาพรานนั่นก็ไม่พูดไม่ตอบอะไรกลับมา ทำท่าเก้ๆกังๆ เดินอ้อมไปอ้อมมามองขึ้นมาบนนั่งห้าง เหมือนตั้งใจอยากจะขึ้นมาให้ได้ แต่ก็ไม่ยอมขึ้น ที่บนนั่งห้างก็เริ่มมีเสียงกระซิบดังมากขึ้นและชัดมากขึ้นอยู่ใกล้ๆหู ด้วยความรำคาญก็หันหลังกลับไปดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่ กับเห็นร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่ และเหมือนคล้ายๆว่าจะมีแสงไฟส่องอยู่ที่ใบหน้า ที่นั่งแสยะยิ้มอยู่ทางด้านหลัง แถมที่ใบหน้ายังมีเลือดและหนองไหลเยิ้มเต็มใบหน้าไปหมด ทิดเติมจากคนที่ไม่เคยกลัวอะไรเลย ก็ถึงกับอ้าปากค้างตาแทบถลนออกมาด้วยความตกใจ ด้านบนกับด้านล่างนั่นมันคนคนเดียวกันชัดๆ แต่ร่างที่อยู่ด้านบนนั่นสยองเสียกว่า ทำเอาถึงกับมือไม้อ่อน ไม่รู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น ความกลัวร่างที่อยู่บนนั่งห้างมากกว่า เพราะดูยังไงมันกับผีชัดๆ ทิ้งตัวหล่นลงไปด้านล่าง เพราะคิดว่าด้านล่างน่าจะปลอดภัยกว่า อย่างน้อยก็กะจะให้ตาพรานที่อยู่ด้านล่างคอยช่วยด้วย แต่กระดันยิ่งเหมือนผีซ้ำดำพลอย เพราะว่าร่างที่เดินอ้อมเข้ามาหา ที่คิดว่าน่าจะเป็นตาพรานนั่นจริงๆ กลับค่อยๆกลายร่างไปเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตา ตกใจมือไขว่คว้าหาปืนไปทั่ว แต่ปืนกระดันอยู่บนนั่งห้างไม่ได้หล่นลงมาด้วย ทิดเติมมีโอกาสหายใจอยู่เพียงแค่ไม่ถึง2 นาที ก่อนที่สติสตังจะดับวูบลงไป วิญญาณล่องลอยคว้างกลับไปที่หมู่บ้าน เพราะจิตสุดท้ายก่อนจะถูกเสือขย่ำตาย เกิดแวบคิดถึงบ้านขึ้นมา หวนคิดย้อนกลับไปว่าไม่น่าไปทำอะไรที่พรานคนอื่นเขาไม่ทำแบบนั้น แต่พรานคนนั้นก็คงจะถูกเสือสมิงล่อลงมาจากนั่งห้าง จนถูกมันฆ่าตายกลายเป็นผีตายโหงเฝ้าป่า ทิดเติมกระดันขึ้นไปใช้นั่งห้างผีตายโหงเข้า ถึงได้ตกลงมาถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายเข้าไปอีก กว่าจะมีพรานและชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเข้าไปตามหากันจนเจอ ก็เหลือแต่โครงกระดูกของทั้งสองร่างแล้ว ที่อยู่กันคนละฝั่งต้นไม้ที่เสือสมิงนั่นมันลากเอาเข้าไปกิน ป่าแถบๆนั้น หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยมีพรานที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน กล้าเข้าไปเหยียบย่ำอีกเลย จะมีก็แต่พรานบางคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเท่านั้น ที่นานๆจะเข้าไปเสียทีหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครได้พบเจอกับเสือสมิงตัวนั้นอีกเลย ไม่รู้ว่ามันหายไปอยู่ที่ไหน หรือไปสร้างความเดือดร้อนฆ่าชาวบ้านที่ไหนตายอีก